ด ลูซี่ถึกมีมตอดบังดูมีมตอดลูซี่ อุ้ยแต่เดี๋ยวตัวนะสู ผู้หายก็มีมาตอด นี่บ่ ว้ายมีมตอด โอ้ยมีผู้ลงคน มีผู้ลงคน
ถอยหลังออกมากวกกวกเห็นไหม
มีผู้ลงคนเอามีมเอาไล่มีมออกให้ เมียกำลังตูบเมียมึงผู้หายก็ผู้หายเติมอู้ยกูจะหัวจะของเด้ <laughs>
ถอยหลังกันนะหมดป้าออกกันนะ
เนาะ คือสิตลกดีเนาะ ผู้ใดสิไปจับกล้องอะล่ะแต่ปานนี้ก็ยัง แต่ปานนี้ก็พอแห้งแล้ว บุ้ย แม่มึง ลูซี่แห่งผู้หายกับผู้หายเติมก็เก่า แม่งที่นี่ คอยติดตามตอนต่อไปนะคะมันจะตูบขนาดนาด วันนี้เอาสั้นๆไปก่อนค่ะ <laughs> อุ้ยแต่อยากหัวเจ้าของ